เรื่องลับ-วิญญาณหลอน ตอน รถตู้ กับรถกระบะ เรื่องนี้เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2545 ที่มีเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ ผมนั้นเรียนอยู่ที่ชั้นปี 2 ของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง ย่านนครปฐมครับ ก็ ตัวมหาวิทยาลัยนั้นเลยออกมาจากตัวจังหวัด มากพอสมควร ตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอม ผมก็กลับไปบ้านแม่ที่จังหวัดนครสวรรค์ แม่ผมนั้นได้ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ผมคันหนึ่ง เพื่อที่จะไว้ขี่ไปเรียน พอถึงตอนที่จะกลับไปที่มหาวิทยาลัย แม่ผมก็ได้จ้างรถตู้ของอาข้างบ้าน เพื่อขนรถมอเตอร์ไซค์ไปส่ง โดยมีอาคนขับรถ มีผม แล้วก็มีญาติรุ่นพี่ผู้ชายนะครับ ตามผมไปช่วยยกรถอีกคนหนึ่ง ขาไปก็ทุลักทุเลทีเดียว เพราะว่ารถตู้ของอาดันเสียตอนเข้าเขตจังหวัดชัยนาท ต้องจอดซ่อมอยู่นาน และถึงตอนเดินทางต่อ วันนั้นมันเหมือนมีลางบอกเหตุครับ คือรถตู้ของอาน่ะจะเสียระหว่างทางตลอด ติดติดดับดับเร่งไม่ขึ้น ทั้งที่รถก็ไม่ได้เก่าอะไรเลยนะครับ แต่อาก็บอกว่าไม่เป็นไรไปได้ มาไกลแล้วไม่อยากย้อนกลับ พวกเราเลยมุ่งหน้าต่อ จากจังหวัดชัยนาทเข้าสู่จังหวัดสุพรรณบุรี ก็แวะกินข้าวเที่ยงกัน แล้วก็เดินทางต่อ การเดินทางสุดแสนจะทรมานครับ ต้องคอยหลบเส้นทางน้ำท่วม จอดถามทางชาวบ้านนั้นไปตลอด บางทีเข้าไปแล้วเจอน้ำท่วม ต้องเลี้ยวรถกลับมาตั้งต้นใหม่ เสียเวลามากๆ กว่าจะหลุดออกมาจากถนนอเวจีนี้มาได้เนี่ย ไปถึงมหาวิทยาลัยก็บ่ายแก่ๆแล้วล่ะครับ อากับญาติผมนั้นเอามอเตอร์ไซค์ลงจากรถไปเก็บไว้ที่หอพัก แล้วก็นั่งพักดื่มน้ำกินของว่างกันสักพักหนึ่ง อาก็บอกว่าจะขอตัวไปแล้วนะครับ อาจะไปกรุงเทพต่อ กว่าจะไปถึงเดี๋ยวจะมืดเสียก่อน ผมได้ยินว่าอาจะไปกรุงเทพ ผมก็เลยขอติดรถอาไปด้วย จะไปนอนบ้านพี่สาว เพราะที่หอตอนนั้นยังไม่ค่อยมีใครอยู่ ผมมาก่อนที่มหาวิทยาลัยนั้นจะเปิดภาคเรียนครับ พวกเรา3คนนั้นออกจากมหาวิทยาลัยด้วยรถตู้คันเดิม เลี้ยวขึ้นถนน2เลน ขับมาเรื่อยๆก็มีรถสวนมาประปราย บรรยากาศเริ่มเย็นลง มองนาฬิกาแล้วมันก็เป็นเวลา 4:30 น.เห็นจะได้ครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งถนนนั้นโล่งมาก อาเลยเร่งความเร็วขึ้นไปเพื่อแข่งกับเวลา ข้างทางช่วงนั้นนั้นมีแต่ไร่อ้อย ต้นอ้อยนั้นขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ ขณะที่เรากำลังขับรถอยู่เพลินๆนั้นจู่ๆก็มีรถกระบะสีน้ำเงินเก่าๆวิ่งมาจากข้างทางตัดหน้ารถตู้ของพวกผมแบบเส้นยาแดงผ่าแปดอานั้นบีบแตรลากยาวเสียงดังสนั่น พร้อมกระพริบไฟสูงใส่รัวๆอาโกรธมากจนหลุดปากด่าไปหลายคำ พอตั้งสติได้อาค่อยๆผ่อนคันเร่งแล้วขับตามรถกระบะคันนั้นไปครับ ผมกับญาติ มองดูตามรถกระบะคันนั้นไปก็พบว่า รถคันนั้น บรรทุกพวกตู้โต๊ะของใช้ในบ้านต่างๆเหมือนกำลังย้ายบ้าน แล้วด้านข้างนั้นพอสังเกตดีๆนั้นจะเห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ ในลักษณะที่นั่งบนขอบกระบะ แล้วเอามือจับที่ขอบไว้ แบบที่คนตามชนบทนั้นชอบนั่งกันนะครับ ผมกับญาติก็คุยกันว่า เฮ้ยนั่งแบบนั้นอันตรายมากเกิดรถตกหลุมหรือเบรกกระทันหันมีสิทธิ์ตกรถได้เลยนะ ยังคุยกันไม่ทันขาดคำผมก็ได้ยินเสียงดังเสียงหนักๆแน่นๆและกระจกหน้าเราก็ค่อยๆร้าวแล้วแตกเป็นเม็ดทั้งบาน อานั้นตกใจมากรีบชะลอรถเข้าข้างทาง และสำรวจดูรอบๆรถว่ากระจกแตกเพราะอะไร พอสำรวจเสร็จอาก็สรุปได้ว่ากระจกนั้นแตกเพราะว่ามีของบางอย่างนั้นหลุดมาจากรถกระบะที่ขนของคันนั้นเป็นชิ้นส่วนของตู้หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ผมจำไม่ได้ แต่อาบอกว่ามาจากรถคันนั้นแน่ๆ ต้องให้มันรับผิดชอบ แล้วอากับพวกผมก็รีบขับรถตามไปทันที ใช้เวลาแค่อึดใจหนึ่งอาก็ขับตามรถกระบะคันนั้นทัน เห็นหลังรถกระบะไวๆอาก็บอกว่า เดี๋ยวจะเร่งเครื่องแซงไปบอกมัน ในขณะที่อานั้นเร่งเครื่องจะแซงช่วงนั้นฟ้าเริ่มจะมืดแล้วมองไม่ค่อยชัด โชคดีมากที่ผมเห็นรถบรรทุกข้างหน้าสวนมาห่างพอสมควรผมเลยบอก
มีรถสวนมาครับอย่าเพิ่งแซง
อาชะโงกหน้ามองแล้วก็บอกผมว่าเออจริงด้วยเกือบแล้ว อาผ่อนคันเร่งลงแล้วรถกระบะคันนั้นก็เร่งนำหน้าเราไปอีกและจังหวะที่รถกระบะคันนั้นเข้าใกล้รถบรรทุกที่สวนมาอยู่ๆรถบรรทุกคันนั้นก็แฉลบเข้ามาเบียดรถกระบะเฉยเลยเบียดตรงคนที่นั่งกระบะท้ายพอดีผมเห็นประกายไฟจากโลหะที่เบียดกันไฟแลบเลยแล้วรถกระบะคันนั้นก็ค่อยๆชะลอลงข้างทางส่วนรถบรรทุกก็เร่งเครื่องหนีไปเลยครับ รถอาผมตามไปทันพอดีอาจอดรถแล้วบอกพวกเราลงไปดูกัน ที่หลังกระบะนั้นเห็นผู้ชายคนหนึ่งนอนร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด เนื้อตัวนั้นถลอกปอกเปิกไปหมด ที่สำคัญแขนครับมันโดนรถบรรทุกเบียดจนแขนเหมือนจะขาดออกจากลำตัว มองเห็นกระดูกขาวทิ่มทะลุออกมาจากข้อศอกกลิ่นเลือดนั้นเหม็นคลุ้งไปหมด สักพักคนขับรถกระบะก็เปิดประตูออกมาดูคนเจ็บแล้วพูดอะไรสักอย่างหนึ่งผมฟังไม่ถนัด อาผมตอนนั้นแกคงโมโหมากก็เข้าไปต่อว่าคนขับกระบะว่า ทำของหล่นมาใส่รถจนกระจกแตกยังไม่รับผิดชอบอีกเหรอขับหนีมาดีนะที่โดนรถบรรทุกเฉียวเอาอ่ะ ผู้ชายคนนั้นไม่พูดอะไรครับได้แต่ยืนฟังอาผมบ่นๆแล้วเขาก็บอกว่าจะชดใช้ค่ากระจกให้แต่ตอนนี้เขาไม่มีเงินติดตัว อีกอย่างลูกชายเขาก็เจ็บหนัก เขาขอขับรถไปที่หมู่บ้านที่เขาอยู่ไปเอาเงินมาจ่ายให้โดยให้พวกเราขับตามไป มันอยู่ไม่ไกลครับอยู่ข้างหน้านี้เอง คือตอนนั้นพวกเราไม่ได้คิดอะไรเลยลืมแม้กระทั่งว่าจะเอาคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาลเพราะอะไรก็ไม่รู้ อาขับตามรถกระบะคันนั้นไปเรื่อยๆไม่ถึง10 นาทีครับรถกระบะคันนั้นก็เลี้ยวซ้ายตามทางเข้าไป อาก็ขับตามไปเรื่อยๆ มันเป็นถนนลูกรัง เหมือนถนนเข้าหมู่บ้านตามชนบทข้างทางมีแต่ทุ่งนาไร่อ้อยขับมาอีกอึดใจหนึ่งก็ถึงหมู่บ้านครับ รถกระบะคันนั้นจอดแล้วแกก็ตะโกนเรียกให้ใครไม่รู้มาช่วยแบกลูกชายของแกไป คือในตอนนั้นพวกผมไม่ได้สนใจอะไรแล้วอาก็ใจร้อนอยากจะได้เงินค่ากระจกจะได้กลับกันเสียที พอสักพัก ชายคนนั้นก็เดินมาพูดกับอาว่า
รอตรงนี้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเดินไปเอาเงินมาให้
แล้วเขาก็เดินไปเลย พวกเรานั้นรออยู่ที่รถตู้อยู่ประมาณ10 นาทีได้ ก็ไม่เห็นวี่แววว่าชายคนนั้นจะกลับมา เวลานั้นล่วงเลยพระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้าอากาศเย็นลงแปลกๆจากที่เคยร้อนอบอ้าวอาบอก เอ้ยชักจะยังไงยังไงแล้วเนี่ย ยังพูดไม่ทันขาดคำผู้ชายคนนั้นก็เดินกลับมาแล้วบอกว่า
ไม่มีเงินแล้ว ลูกชายก็ตายแล้ว เมื่อกี้ก็เลยออกมาช้า ขอโทษนะ
พวกผมนั้นตกใจมากคิดในใจว่าเฮ้ยทำไมไม่พาลูกชายไปส่งโรงพยาบาลก่อนวะ คือตอนนั้นมันเครียดมันสับสนไปหมดหัวแทบจะระเบิดอาผมได้ยินแกเลยบอกว่า งั้นไม่เอาเงินแล้วก็ได้เสียใจด้วยนะที่ลูกชายตาย แล้วอาก็หันหลังเดินขึ้นรถ แต่ผู้ชายคนนั้นกลับจับมืออาไว้แล้วบอกว่า
ไม่ได้สิ ผมต้องใช้ ตามผมไปที่บ้านสิ จะเอาเงินจากเมียให้
ตอนนั้นผมชักจะเอะใจแล้วครับเมื่อกี้บอกไม่มีเงินแล้วตอนนี้บอกว่า มี จะยังไงกันแน่ สายตาผมมองไปรอบๆเริ่มมีคนเดินออกมาจากบ้านทีละคนสองคน ค่อยๆเดินเข้ามาหาเราเหมือนจะล้อมพวกเราเอาไว้ บางคนนั้นถือจอบ ถือเสียมมาไม่แน่ใจนะครับพวกเขาโกรธอะไรพวกเราหรือเปล่า ในตอนนั้นสมองมันคิดไปต่างๆนานา เวลาค่อยๆผ่านไปอย่างน่าอึดอัด ชาวบ้านก็เริ่มออกมามากขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่มีใครพูดจากันเลย จนอาบอกพวกเราว่าเฮ้ยขึ้นรถว่ะ แล้วอาก็สะบัดแขนจากผู้ชายคนนั้นจ้ำขึ้นรถทันที อาถอยรถออกมาอย่างไวชนิดว่าฝุ่นตลบ ถอยจากในหมู่บ้านจนขึ้นมาถึงถนนใหญ่ ไม่มีเวลากลับรถกลัวชาวบ้านพวกนั้นจะมาลุมกินโต๊ะเรา เพราะว่ากระจกหน้าก็ไม่มี พอถึงถนนได้อาก็รีบบึ่งรถไปแจ้งความที่ป้อมตำรวจที่ใกล้ที่สุดในบริเวณนั้นทันที อาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ตำรวจฟังโดยมีผมกับญาติคอยเสริมแรกๆตำรวจก็รับฟังดีอยู่หรอกครับแต่พอตอนหลังตำรวจนั้นยกมือพร้อมกับบอกว่า พอ โดนอีกแล้วเหรอเนี่ย พวกผมก็งงสิครับ เลยถามกลับไปว่า
โดนอะไรครับ คนในหมู่บ้านนั้นเป็นมิจฉาชีพเหรอครับ หลอกให้คนเข้าไปแล้วชิงทรัพย์
ตำรวจบอกว่า
ไม่ใช่นะ ไม่มีหมู่บ้านอะไรทั้งนั้นหรอกตรงบริเวณนั้นน่ะ มันมีแต่ไร่แต่นา ไม่มีชุมชนอะไรทั้งนั้น ที่พวกคุณเจอนั่นน่ะโดนผีหลอกแล้ว
แล้วตำรวจก็เล่าให้ฟังว่า
คือเมื่อหลายปีก่อนมันมีอุบัติเหตุรถบรรทุกหลับในกินเลนมาเฉี่ยวชนกับรถกระบะที่กำลังย้ายบ้าน ลูกชายเจ้าของรถนั่งอยู่ข้างหลังกระบะแขนนั้นฉีกขาดแล้วก็ตายคาที่เลยนะ ส่วนคนขับกระบะเนี่ยสาหัสไปตายที่โรงพยาบาล เคยมีคนเจอแบบพวกคุณเหมือนกันมาแจ้งความแบบนี้แหละ คนที่อยู่แถวเนี้ยเขารู้ แรกๆนี่เจอกันประจำแต่แตกต่างกันบ้างบางรายละเอียดนะ
พวกเราฟังตำรวจเล่าถึงกับเหวอรับประทานกันไปเลยทีเดียว นี่พวกเรานั้นโดนผีกันตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ทันจะตกดินเลยเหรอครับ สรุปวันนั้นพวกเราไม่เข้ากรุงเทพแล้วแต่ย้อนกลับไปนอนโรงแรมในจังหวัดนครปฐมแทน เพราะอาขับต่อไปไม่ไหวแล้ว เรื่องที่เพิ่งเจอมาทำเอาอาเราสติแตกไปเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ผมอาแล้วก็ญาติผม ยังไม่เคยลืมเหตุการณ์ในครั้งนั้นได้ พูดถึงเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะมีเรื่องเล่าให้ลูกหลานฟังกันยาวๆเลยล่ะครับ กราบขอบพระคุณนะครับที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ